สวดสวดนะพี่น้อง ป้าดอาจารย์ดนตรีวงระเบียบวาทะศิลป์บรรลุเหมือนตาไม่แห้งแค่ปีนี้ สี่คักคักสี่คนคัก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 พะนะ ล่ำยอดยุคของอีพ่ออีเมให้ฟังเอินหาฟ้าหาฝนแต่คุณพ่อคุณแม่สมัยเป็นบ่าวเป็นสาวล่ำสมมานามก้าวถึงเมพระคงค่าตั้งแต่กี้มีนางนพมาศเป็นอย่างจะได้ร้อยกระทงพี่น้องเอ้ยมีมาตั้งแต่สมัยพ่อคุณล่ามคำแหงมหาราชลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์จึงยกตัวอย่างขึ้นมาให้พี่น้องมาฟ้อนมาล่ำให้พี่ให้น้องเบิงโอ้ยดีอกดีใจหลายได้มาเห็นพี่เห็นน้องบ้านพ่อพี่น้องอำเภอบรบือ พอก็ออกงานได้หาหกงานหนึ่งเสียงอาจจะเป็นตั้งๆได้ไหมไงเด้อเป็นไข้หวัด บอกสำนีหนึ่งกับเมียได้บัดนี้โผดพ่อโลกไปเนียมซะพี่สุดใจไปทางไหนเนาะค่ะ เมียน้อยออกบ้านแล้วเหลียวเห็นจะน้อยบ่เนาะ นานวลนา นานวลนาบ่าวฟังลำนุ่งกางเกงขาดเป้าหำบ่เอาเห็นตะยอนตอนตอนจากสองมือซ่อนใบหำเดจากสองมือซ่อนใบหำเดใบหำเด ลำแบบเดินก่อน โอ้ยเมียมอยซอยแหลมซะพี่น้องค่ะดีอกดีใจได้มาหาพี่หาน้องประกาศแต่คนจังน้อยแน่นอนค่ะเนาะ รถหมายเลขทะเบียนกอไก่ต่อเต้าสี่เก้าศูนย์ห้าเด้อค่ะเด้อ รถยนต์หมายเลขทะเบียนกอไก่ต่อเต้าสี่เก้าศูนย์ห้าขอนแก่นขอให้โชเฟอร์ไปขยับรถเด้อค่ะเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องมากันหลายหลายตกมาปีนี้พี่น้องเอ้ยบ่เบาหลายใหญ่ห้างดอกใจมันทุกข์ใจมันยากประกอบสัมมาอาชีพพี่หยังกับว่าขึ้นบ่เกินบ่เจริญก้าวหน้าทุกข์คักทุกข์แน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ทุกข์จะมาได้ยืนเหี่ยวกันยังว่า เอาอีหลีตัวใหญ่ทุกข์หลายจนว่าเหี่ยวเป็นน้ำแม่ บ้านพ่อเจ้าเป็นคือบ้านตัวข่อยบ่คันสิทุกข์ปานนี้เฮ็ดจังได๋จังสิไม่อยู่มีกินไปหน้ามาโพดมาโพกกระดอกกระเดียแท้จะนางเล่นจนหนีจนเย็นจังบาดมันกันน่ะ
เออ
โอ้ย
มาเจ็บดาแข็ง ย้อนถือแข้งข้างล่าง
เสียงหยังระบาดนี่
เสียบน้องจังจัง คือสายยุ่มขาด บาดติโท หอมใหญ่ขนาด คือสายยุ่มขาด คือหูขี้น้องเนา คนที่แทงข้างหลัง ก็เป็นขี้มาเอา เปิดคำสีเบา ยอดที่แทงข้างหลัง
แม่มึงจะว่าให้โดนอีเขาโยก
เอาขึ้นสูงใช่ปะเนี่ย
ป้า
เอาว่าเป็นกูสั้นเหรอตี ลง
พี่น้องบ้านคอ ผู้ใดผูกผู้ใดปล่อยกล้วยดอนออกมาคันนี่
ควายมันแต่เมียมึงใส่
มันไปยำป้าเขาพระเจ้าไปแห้งหรอตี้
เอา
เอาขึ้นมาโลกระบาดนี่
จากบัตรพระเอกคืนคือ้โลกคือคืนโลด
โอ ไอ้ตอนนี้เขาจะมาโยกห้าหมกใส่มึงเอ้ย
เอาลงละ
แม่นไปโอ้ตายตายตายเอาหักหัก
ว่ามันเบาหวานกูขึ้นแล้วติบันนี้เอามาขึ้นไปสูงเถอะเอาเบรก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  เบรกแม่เอาสิพากูไปใส่บัตรเนี่ย
เอา
ลกเอาอีกก็ได้เด้ล่ะ
เอายีหลา มันมึงเมื่อนตาให้มึงรับตาระบาดนี่
เมื่อตา
ตาแม่มันจะเป็นพอกองจังสันเอา ป้า
เป็นแม่ไฟบ้าค่ะ
แม่จ้า ยีหลา
หนูติดตามผลงานแม่มาโดยตลอด
โอ้ยยีหลาลูกน้ำตะดกร้อยร้อยกิโลดังๆในเฟซบุ๊กนั่นตีนี่ เพิ่งมาเห็นตัวเป็นเป็นตัวสดๆโอ้ยสปะคือป่าบูเนาเถอะ
โตเป็นเป็นจังไหนบัดนี้
หาแต่งตัวไปยืนอยู่กลางทางเดินง่ายๆไปน้องเมียจากฟังข้ามจะกล้าจอดรถทับมึงบ่ล่ะนี่ แม่มึงแผ่นหลังมิตรแผนที
แผนที่มันแต่แม่มึงใส่
ไม่หยังสั่น
ขี้กากก็
แต่กะสร้างต่อเบิ่งกะงามไปอีกแบบหนึ่งอยู่
แม่แม่ไฟบ่คะ
โดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
หนูติดตามแม่ไฟมาโดยตลอดเลยประวัติสิเป็นทาง YouTube หรือว่า Facebook
โอ้ยยี่หล่าก็ไปกดไลค์ให้แม่ถูกโพสต์เลยมันบ่จ้า
กดตลอดค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์ให้แม
บ่ว่าเหรอเนาะ
่ อืมยี่หล่าไปกดไลค์เฟซไหนจ้า
เฟซแม่ไฟหันบอก
จ้า
เฟซแม่ไฟอันชื่อว่าไฟทองไฟทองหีบนอกหันนี่
อีห่าบอกใส่มันก็ไฟท้องหีบนอกปะนะมันขนาดอื่นตั้งน่ะ
ปฐมติ
แม่เนี่ยต้องไฟท้องย่องใหญ่
โอ้ไฟทองย่องใหญ่บ่มีเจ้าเป็นมู <laughs> ว่าแล้วพ่อดาราขอถ่ายรูปนี่
โอ้ ถ่ายรูปเป็นหยังอีกบัดนี้
เอาถ่ายรูปคู่กันแล้วเนาะดาราเนี่ย
โอ้ยแม่เห็นว่าคอยมาถ่ายรูปอยู่ <laughs> ปกติ
บ่มาถ่ายรูปมันยิ้มใส่กูอยู่
แม่ก็บ่คอยโพสโทรศัพท์ปานใด
เอาเด้อ ชาจ้ะ คือบ่ถ่าย
เอามาคือบ่ติด
ชาจ้ะ
เอามาหยาบมามึนแท้
คือบ่ถ่าย ชาจ้ะ ถ่ายเหรอแม่
เพราะมันรุ่นระบบสัมผัสข่าวรุ่นกระแทกกระเทียนขันว่าว่าเฮ้ยมันกับว่าติดยี่หล่าหากินฝืดเครื่องคือแม่บอ
ฝืนเครื่องแนวไหน
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นชัวเสได็เงินเข้ากระเป๋าแต่ละบาทแต่ละสตางค์แม่เห็นตัวแต่งตัวแบบนี้แม่สิพาตัวเล่นเด็ดๆให้ตัวเป็นเจ้าที สถานที่แห่งนี้ต้นไม้ใหญ่ๆเด็กคนผ่านไปผ่านมาผ่านมากราบมาไหว้มาขูดขอเอาเลขหลายๆเทียเลว
เป็นเจ้าที่แนวไหนแบบที่นี่
เป็นเจ้าที่นางก็ถือซื้อเขาเจ้ามาเสียนมาไหว้ไม่หัวหมูไม่เป็ดไม่ไก่ไม่ผลหมากลากไม้มากราบมาไหว้เห็นอีหยังพุ่งกับจะเฝ้าตีงคิง
เอาว่าเจ้าว่าสิมาข่อยตัวเอาเงินคนบอก
จับปากจับปาก นี่เออหากินง่ายคือจะตายนี่
บอก
มึงลองเกิดมานางแอกชันมันกระดามันเสียคือบ่
นั่งจังไหนเนาะบัดนี้
นางไอ้พี่น้องบ้านข้อบ่ระบือมันมันกระดามันคือไป แอกเออ อ่ามึง
ตีได้บ่
เฮ็ดหน้าซื่นๆปะตะบอกเลขแม่นก็นั่นแน่
สี่สี่หนึ่งเสือเลย
เอาแน่ โอ้ยตายด้วยกันบ่ถือบ่นะอีแม่แล้วว่ะ
แต่บ่ตายกับผู้ให้ปานนี่อยู่
คือแล้วคือแล้วบัดนี้
ขึ้นแล้วเป็นบ่
แม่ไฟนี่สิเป็นแม่กะจำ
แม่จ้า
ให้โตนี่เป็นเจ้าแม่สิงสถิตที่นี่ชื่อว่าเจ้าแม่ปิงคุ้ยเด้อล่ะเด้อ
เจ้าแม่ยังเกาะ
เจ้าแม่ปิงคุ้ย จะเป็นตาบอกเลขแม่นมึงจะเห็นหน้าคือว่าพ่ออกพ่อใจเลยนี่ก็ได้ เข้าใจว่าเป็นนางผัวกับก็คือเป็นผู้ให้โพด
เอาปีกล้วยกับปีกล้วย
นางก็จะซื้อแม่จะเป็นแม่กะจำนางถ่ายอยู่นี่ฮะมีผู้ผ่านไปผ่านมากูจะพาตัวเอาเงินคน
เออเออเออ
จะปากคนที่เห็น โอ้ย ลอยกันได้เล่นเนาะ อาประกาศตัดข้างจับภาพแล้วค่ะเด้อท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ใต้กองตาลระวังหน่วยตาลโลนนะค่ะ ขันถือหน่วยตาลนี่พ่อวิ่นเนี่ยค่ะขันถือค่อยตาลนี่หงายท้องปังงางเลยนะคะ ต้นมียิ่งจะไปหากินขึ้นผาได้ค่ะเด้อหือกากินเนื้อ
เอา ผู้ตายแล้วว่าเดี๋ยวใจไปใจไปมากขึ้นมาผีปวนแต่ฮะนี่
แดกจักหน่อยบ่ค่ะ
<laughs> ผู้ตายแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเจ็บขาขึ้นมาเล่นได้ยุติ
เอาพอไม่ตาจิกะคิดว่าเป็นญาติขึ้นมาตีจังได
เอาจักแล้วหังว่าเจ็บขาหังว่าป่วยไม่ได้เล่นตลกมาเมื่อเปิดฤดูกาลก็มาเห็นพี่น้องมาถามแจกวืนวืนว่าสั้นเนาะ
ที่แรกว่าจะขึ้นแล้วเมาความขึ้นบ่ได้
มันเป็นป่วยจะขึ้นมาได้ติคะ
เอ้า
นี่ มือนี่มันที่สามสิบเอ็ดแล้วเด้
แมนค่ะ
มืออื่นมือโศกมือหมานมือลำมือรวยมือเฮง
อืม
เจ้าผ่านมาทางนี่ดูดูเจ้าสังเกตเบิ่งหยังว่าเจ้าเห็นหยังบ่คะ
ไปเนี่ย
กลับหลังหันจ้า
โอ้
ใช่อิสระปนางกวาดเข้าปะหัวค่อยถ่ายญี่ปุ่นค่ะ
ย มาผัวกูกับมึนเนาะเกิดกูเบียร์เราก็ยังมานอกกันเนาะ
จ้าจักน้อยกันนะพี่เด้อโอ้ยไปบ้าน
เดี๋ยวสิเตยให้ได้อจ้าไอ้ไอ้ผู้รูปล้อ เป็นตาค่อยเหม็นแต่ประกอบนี่ก็เลยเนาะ
ยี่ซีมันก็ไปหาเบาหยอกพี่หยอกน้องจากของไปทัวเนาะแล้วมาตาบ้านกูพอโกหน้าเนี่ยนะที่ปอบ
เดี๋ยว เฮ้ เจ๊
จ้า
จีร่องให้ดอกค่ะ อืมทำไมผัวกูไม่ได้เองนี่
เจเจ้าสังเกตเห็นอย่างปะคะ
จ้า อุ้ย สารเจ้าตัวนี้
นี่ฉันเพิ่งไปอัญเชิญมาจากสมุทรสาครคุณค่ะ
บ้านเป็นตาทักษิณแท้
เบิกพระเนตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ้าน
เชิญหมอพระมาสวดมาอย่างกวนจะเอาขึ้นรถมาได้โอ้ยต้องเหมือนหัวเหมือนเป็นใจเป็นรถปิกอัพเพิ่นจะเสด็จมาเลยคะ
บ้านนั่นตี
มาเป็นว่าสิมาแบบง่ายๆ
บ้านเห็นเงาแขนจะกินข้าวขาหมูแต่อีภาคนี่แม่ง เห็นหน้าท้องจะกินข้าวมันกรอบปะนี่
นี่
หึ
เจ๊จะบอกจะใส่คำหยาบกับเพิ่น
ที่
ต้องบอกดีๆคิดดีทำดี
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้จะเตือนไปเลยเด็กน้ำเพลิน
เฮ้ยเจ๊ต้องบูชาดอกไปแล้วถูกเจ้นน้ำฉันแล้วก็เส้นไหวน้ำเพลินเว้ามวนๆเว้าดีๆไม่น่ามาบอกมากล่าวเพิ่นรับรองเหมือนอื่นเจ๊ได้เป็นเศรษฐีมีเงินทุ่มแน่นอนเลยจ้า
เฮ็ดจังไดเอามาดอกไม้อยู่ไถพวกมาได้บ่มีเลยไม่แน่ใจบ่จำ
ที่ฉันเตรียมไว้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจ้ะเจขา
มีอันไหนแน่
มีเทียนค่ะ
อุ้ยเทียนคือเหลี่ยมง่ายแท้มื้อนี้
มีดอกพวงมาลัยค่ะ
โอ้พวงมาลัยของเพิ่นเนาะ
ครบสูตรหมดทุกอย่างนะคะ
โอ้เดี๋ยวของพวงมาลัยก่อนถอดเกิบกันเนาะ
เอา เจ๊
หือ
จะคือขึ้นไปสัมผัสไปสูงแท้
หยัง เฮ้ย โอ้ยองไงกูของบ่หอดกูเจ็บขากูได้ขึ้นมาเฮ้ย จับปากจับปาก
เพิ่นเพิ่นอิทธิฤทธิ์เพิ่นรุนแรงขึ้นอย่างเนี่ยได้ค่ะ
พี่
เจ๊จะไปละลาบละลวงก้าวไกลถึงขนาดนั้นนะจ๊ะ
โอ้ยเป็นตาทักทิศไทย
ค่ะค่ะค่ะอันดอกไม้ครบเทียนนี่เหลือเจ็ดพิเอาเอามาบูชาก่อนร้อยหนึ่งก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวตั้งใจกันไกลดอกไม่ยากดอก
เอามาสิขังติค่ะ
เออเดี๋ยวจุดเทียนก่อนนี่
จ้าเจ
อืม
เจเคยไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธโสธรบ่คะ
เคยไปขี่รถผ่านค่ะไม่เคยไหวเทีย
เอาถ้ารุ่นไปไหว้ได้จะได้โชคดีเจก็เห็นเขาเจ้าล่ำถวายบ่
เห็นอยู่
เจเคยฟ้อนบ่คะ
เอาควันน่ะเนาะ
ฟ้อนถวายเพิ่นนะค่ะเจฟ้อนเป็นบ่เออ
เออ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 
เอาดนตรีขึ้นให้จักบาทนะค่ะอาจารย์ เอาไม่ยังบาทนี่
เนี่ยเอาถือเห็นไหม
ใช่ โอ้ยเลยประเดี๋ยวไหนฟ้อนเนาะ
ฮัลโหล อยู่นี่เลยจ้ะพี่ อีหยังกว่า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ พี่ชุนใจตอนนี้แม่นั้นพูดเอา คือว่าเรียกกันมาจับมือจับมือที่ไม่แจกกูได้อีก เออจะแจกแต่นางเอกไรมุตลกก็แจกได้แล้วพี่ จะไปกันแหละ กูให้บอกกับผู้มากูเองอายอยู่นี่ จ้า หนูกับมาเด้หนูลืมยึดขางเคียงปั้นน่ะนะ ว่าหันไฟดูดหนูหนูว่าเป็นอย่างหนูพ่อคนหัวลุกนี่ละ จ้า พี่จำหนูได้บ่หนูที่ตาหักตาหักกระมูดอกวัดพ้งนั่นนะ เจ๋ง ไอ้ จะได้สิมาโกสีกันจะสีเป็นบ้าจะมีหุ่นมึงนั่นเนี่ย พี่จะใช้คำว่าไม่ใช่
มันบอกภาษาใดเนาะบาทเนาะ
จะมีอะไรกันหนูเอาเรียกกันมือเรียกวะ เอา
อันเทียนขึ้นมาอยู่พี่ค่ะ
อุ้ยหนูขอโทษค่ะ
แม่มจะเป็นใหม่มือเจ้าแม่ข่อยเนาะนี่เนาะ
กูสิว่าบาปสติบัตินี้ให้จังได
เป็นตาสารสิทธิ์คักบ่ค่าเจวานั่น
ก็ต้องห่วงค่ะ
เอาล่ำถวายเพิ่นเลยค่ะ
อะดนตรีมากค่ะ
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อดนตรีก็ได้เอาไปจังหวะพูดไทยค่ะ ฟ้อนถวายเพิ่นซะก่อนให้เพิ่นพ่ออกพ่อใจ จะได้บอกสามโตตรงๆแดงใจวาย
นี่คือนางรำจากจังหวัดละเอียด
ขนาดเจ็บขาได้ดิพี่น้องยังฟ้อนได้เลยนะคะ เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ มันไม่หยังดอกค่ะมันไม่หยังดอกค่ะเจ้ มีการส่งสีปลอม
มาต้องจะไหนมือกูพ่องมาหน่อยนี่
กระทุ่มเท่ครับเนาะ เอาบัดดีเจ้คะ
ตัวหอดพิษกันวิดวงกุศเลออกก็หนึ่งที่ไหน
ขั้นตอนต่อไป
เหตุที่ไหนค่ะ
จุดธูปค่ะ
จุดธูป
เอาเอาเก้านี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ท่านได้จุด
บ่อันเก้ามันหอน อ่า สุกๆมันมาเด้อ
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะเจ้ค่ะ
อย่ามาแต่งกูได้ถอนก็ตัวเองหรอก
เอา กันบอกดีก็ได้
แต่มึงเก่งมึงก็มาขอเองมึงใส่กูมาขอเอง
หืม ถ้ารุ่นไฟกันเด้อค่ะเห็นสามตัวตรงๆก็จะลืมบอกกันเด้อ
อืม เออคันถือกี่ดีกับพวกคุณจักกันหรอก นี่
เอามันก็ประมอด เออมอดแล้วเอาเนี่ย
นี่นี่อีกแน่ ใส่หอดเจ้าที่ ฮัลโหลอีแม่ อีหยังเดี๋ยวนี้ ข่อยกำลังเอาเลขอยู่ เจ้าจะเอาผัวไหม เอาผัวไหมจะจะบอกข่อยหยังหีกับหีเจ้าตัว ถ้ามีไก่เขาบอกไม่แล้วยังปีนี้บอกไม่อีกอยู่ เออ สร้างหมูหน่อยแล้วเขาขอจะจักบาท พันหก มันจะเอาถึงแต่พันหกเมงแม่ เฝ้าเลยนายเถอะบัดนี้ อีหยังกว่า เออไว้ยากกับเขาที่ไปผูกแขนให้เจ้าดอก ความไม่เจ้าจักปี สิบเจ็ด อุ้ยเจ้าก็เลยผัวซ้ำข่อยเมย์แล้วนี่ เออ ไงเจ้าของอีพอป่ะน่ะ โอ้ไล่ๆกันตีเออก็จะหักผมเด้อแม่เด้อ ค่อยๆเจ้าตามอาหารหลายเอาเอาหนึ่งมือหนึ่งสองเทีย โอ้มือเศร้านี่กระเบิ้ล เจ้าจะเป็นหีเกี้ยวเดี๋ยวไปนะแม่
เฮ้ยขนาดเบ้าน้ำแม่เนี่ยนี่
เอาถ้ามีแหละแมนเดี๋ยวไปเอาเลยแล้วไปส่งไปหาเจ้าเด้อเอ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 อ เออเออเออว่ายากดอกเงินผูกแขนน่ะนะจากแต่ประเด็นนั้นเลยเถอะ โอ้มือกันออกพอดีแต่กันผู้เฒ่าออก เลี้ยงเขาก่อนเลยเดี๋ยวข่อยไปจ่ายเอง
ไม่อยากละสงสัยอย่างคะ
ทางใหม่ก่อน
เออเอาอธิษฐานเอาเด้อ
โอ้ กูเตะเหล็ก เพียที่นี่มิตรเหล็กเนาะ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเถอะบนบานศาลกล่าวเร็วๆไม่ใช่ที่รู้แต่เดิมนี่
สาธุนะ สาธุเจ้าแม่ปิงควยผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจ้าแม่ปิงควยดลบันดาลให้ลูกถูกหวยรวยเบอร์นะก็แล้วกัน คืออย่างนี้นะ สาธุโอมพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ ขอให้ ถ้ากูสูบยากูก็ว่าไอ้ปะนี่เด้ อ่า อ่า
เอาละปักทูบมาเนี่ย
โอ ม โอมสาธุสาธุ โอมเจ้าแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ลูกถูกหวยรวยเบอร์ก็แล้วกันนะเจ้าแม่นะ ในการที่พิธีบัดนี้ เออเดี๋ยว มันมาแล้ว
เออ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 เนี่ย ไปจับหยุดถูกอะไรขาของเมียมันอย่าง
ผู้ว่าส่วนตัวเจ้าของจริงกันมาเล่นมันมีภาพเข้าใจปะ เอาห้านี่บวงสรวงเพิ่นถวยเพิ่น
เดี๋ยว
มันแล้วมันทัว
อ้า อ้า เขียวเขียว จะได้พนักกินได้ อ้า อ้า
เจ๊ เจ้าเป็นบ้าจะจะไปเสียมเหล่าก้อนเจ้าทีจังไหนฮะนี่แหม่
ว่ามันแห้งบ่ฮะมันแห้งจะไว้ให้มันกิน
โอ้ยเนาะ
โอ้ยออกคันท่อออกคันท่อ เอาหลานที่เร็วที่ยาบ่นี่
คือบ่แหละ
เออเสียรถน่ะ
เมาเน่เดี๋ยวดิ
อืมมาว่าแต่ไทยตัวนี้
เอาบ่เมาจังไดผู้ใดยาเขามาในงานกันยินเราลกใส่ขี้ดินเราเจ้าที่เราเจ้าที่กูเรียกกิจว่าปากกูหยา
ไม่
ยินใช้แก้วดีๆมาสิใจ
ยกยกยก
ยกรถติ
ปืนคาถา
เออยก
อีนี่สั่งมันจะช่วยออกลูกไม่แท้
อีน้ำบ่
บ่มีน้ำท้องเสียสารคามน้ำบ่ต้อง เอาเบรกจอง
เอามาใส่หลายเบรกเถอะคะ
ผู้ใหญ่กินเยอะๆสุขภาพแข็งแรง
ขาวเด้อนั่นขาวเด้อ
เออ
มันมีส่วนผสมอย่างเด้อค่ะ
อ่ะบัดนี้ ง่าคือแล้วบัดที่หลานกลับได้บัดนี้
เอาหมูเจ้าสองคนมันลอยก็โลกคนนี้นี่แม่
เออ ชื่นใจ
เห็นมาเซียว
หึ
เออ
กูได้มู่เจ้าที่แล้วบัดนี้ เอาหมอยก
เราซื้อมาใส่มา
นี่นี่
ว่า
ร้านอยู่หน้าวัดนี่ร้านไม่ยังอย่างบูจือเสียแล้วอะไร
เนี่ย
ขายถือถือ
ใช่ ก็กลายเป็นโจเราใส่กันแล้วบาด
เรียบร้อยเจ้าหน่อยที่สิดีเนาะ
เอาจำลองมึง
เอาจับมากินเราหลายปีแล้วตัว
สิกินเมื่อกิน
เอามาออกจุกูพอ
เอ อกินรถนะ บอกกันเป็นกันนะ
ออกไปแต่ว่าเป็นอย่างตีฮะนี่
หรือเบรกเดียวจิ๊บจิ๊บ
หามึง มึงเรายี่หลีติเนี่ย
อ๋อ เล่นจริงไม่มีสเตนลิง
เรื่องเราเป็นอย่างวาย
มา เดี๋ยวไหน
แม่มึงกินเราแล้วก็ไม่อยากกินของหวานจ้านี่
นี่ยังของหวาน
ตำบกฮุง
ของหวานบานพองตีตำหู
มา
บาททองเจ้าเจ้า
วางลงวางลง
มันนางพง
มาแล้ว
ป้าสบาททองมาเสียบทองเสียบไตเท
เอาอีนี่ก็หอดที่กูเทียเลย
ลงตรงลงทางมาล้ำบาทร้อยที่บาทนี่ โอ้ยก็เป็นเส้นเส้นแต่สี่เจก็จะลงอ่านได้สี่บาทเนี่ย ยังไม่ได้กินหรอกเอา ยี่นี่เป็นอย่าง
ห่วย
เฮ้
เอ้า
จมเอา เจ้าแม่
ไปหมอ
ย่าแม่
อืม
เฮ้ ตายหรอบ่ดิหามเอาแม่
อุ้ย หามจังไหนตัวไผ่ตัวมันขาดค่ะ
ว้ายกูบอกน้ำได้ปูใหญ่ปฏิหารมาเปลี่ยนนะคะ
เอา เออ เออ เออ
เออ
เออ
เนี่ย
เข้าไปเบิดแล้วไม่ยัง
ใส่เอา เราไม่ใช่
โอ้เอ้
เราไม่
เราอียังนะนี่
เอา กูจะไปใช้ปะเนี่ยเอา
เอาเก่งแค่เสกดูเอาลงเอาลงได้เปล่า
เออ
เอา เออเอาเอาขอให้เราดิกลงเอา
เราไม่ใช่เรา
เราอยู่ใส่เข้าไปเบิดแล้ว
เรานะ วาย
เอาไปเด้อสู้กลับคืน
เนี่ย
กลับคืนธรรมชาติเด้อล่ะเด้อ
เราเนี่ย
เอา
เอาขึ้นมาอีกเดียว
เอา เอาขันมีวิชาเอาลงได้เอาขันมีวิชาเอาลองมึงเอา
เอา
เอาเอา
กูสิลงได้บ่บัดเนี่ย
เอาใส่คาถาเอาคมเอาไปเอา เออ สดๆผมก็เป็นกำลังใจให้กับทีมตลกจากระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้องครับ